ผักกาดกระจ่อนงามงามค่ะพี่น้องค่ะ กำลังพอกิน กับป่นกับส้มตำค่ะพี่น้องยอดอ่อนๆค่ะนี่ เดี๋ยวมาเก็บกันค่ะทุกคน โอ้ยยอดนี้ยอดนี้สวยมากค่ะทุกคน จะแตกดอกแล้วค่ะ วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนเด้อจ้า เจอกับวราพรอีกแล้วค่ะทุกคน อยู่ในสวนผักหน่อยๆนี่นะพี่น้องค่ะ ก็ มาเบิ่งผักอีกแล้วมื้อนี้ก็ ต้องเก็บอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะเก็บผักเอ่อผักกาดกระจ่อน ผักกาดกระจ่อนกับแตงแหละพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ เก็บผักกาดกระจ่อนไปกินกับส้มตำ หรือไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่วราพรหว่านไว้นะมันถี่มากค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เก็บด้วยกันค่ะ บ่ได้เอาขากล้องมาเลยมื้อนี้แล้วก็บ่ได้เอาไมโครโฟนมานำคือแบบ ปั่นจักรยานก็รีบมาก็ ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอมันแล้วมันจะแบบมันจะพุ่งอ่ะทุกคนมันจะพุ่งแบบ งามมากอ่ะพอเก็บไปกินได้ ค่ะ ไปบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะพี่น้อง จัดการค่ะทุกคน แบบ มันมันพุ่ง งามค่ะพี่น้องค่ะ คือวราพรบ่มีหม่องแต้มมันเนาะ ก็เลย มันเลยเบียดกันอยู่ ก็ เก็บอย่างนี้แหละเนาะทุกคน ค่ะ เอากรรไกรตัดเอา ที่เหลือต่อมันจะเหลือไว้ก่อนเบิ่ง ว่ามันจะเป็นจั่งใดพี่น้อง เผื่อมันจะแตกเพราะว่า ตั้งแต่มาอยู่ฝรั่งเศสก็ เป็นครั้งแรกที่วราพรเอาผักกาด ผักกาดกระจ่อนนี่มาหว่านค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า ปกติก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ไปเมืองไทยเนาะในช่วงนั้นวันนี้ไปเมืองไทยมารอบนี้ ไปเห็นผักกันไปเห็นซองผักอันนี้ก็เลยซื้อมานำ เมื่อวาน แล้วก็ ส่วนมากก็จะปลูกเฉพาะ มะเขือเทศแตง อะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็จะไม่ค่อยได้ปลูก ผักไทยเพราะว่าบ่มีเนื้อที่ ปลูก ถ้า บ่ผิดก็จำได้ตอนมาฝรั่งเศสใหม่ๆก็มีปลูกอยู่สวน บ้านโน่น แต่เป็นอัน วราพรมาใหม่ๆบ่มีแนวเฮ็ดก็ ตัดผักไปนำเว้าไปนำเนาะ บ่มีแนวเฮ็ดวราพรก็ อยู่แบบว่างๆก็ขุดขี้ดินสวนพี่น้อง <laughs> ปลูกผัก ปลูกผักที่นี่เขาก็ปลูกวราพรก็ปลูกผักคาดีนั่นแหละ คือที่มันง่ายนะ คือ ปลูกคาดีแล้วก็ปลูกบักบักเขือเทศ บักเขือเทศซื้อมาหกต้นตอนนั้นเนาะ โอ้ยพี่น้องค่ะมันงามคือแบบเก็บได้เป็นคุถัง กินบ่หมดบาดนี้จักสิไปแจกผู้ใดเพราะว่า เมื่อสามสิบปีที่แล้ววราพรยังบ่รู้จักคน <laughs> บ่รู้จักเพื่อนบ่รู้จักฝูงมาใหม่ๆบ่มีเวียกก็ขุดดิน กินนำก็บ่ทันมะเขือเทศหกต้นพี่น้องค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็แบบว่าเข็ดแบบบ่ปลูกมะเขือเทศเยอะนะ ทุกคน ก็ปลูกแค่สามต้นก็พอ ก็เหลือกินแล้ว นี่ถ้าเราจะเก็บไปกินอันนี้ กินกำลังงามอีหลีเดะเนาะพี่น้องเนาะสะออนนำบ่จ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า แล้วก็หลังจากนั้นมา วราพรก็บ่ได้ปลูกผักเพราะว่ายากกับลูกเนาะ นี่มันบ่มีแมงเพราะมันมีแมงหยังเลยพี่น้องให้เบิ่งนะนี่วราพรบ่ได้ใส่หยังดอกค่ะ เอาแต่น้ำหดแต่การ จะบอกเคล็ดลับแค่ว่าน้ำหมักวราพรนั่นล่ะหด เมื่อตะกี้นี่เว้าไปเว้ามา วิดีโอตัดไปเพราะว่า เมมเต็ม <laughs> อีกแล้ว บักพริกก็งามๆเนาะพี่น้องเนาะวราพรเว้าต่อเรื่องว่าสูตรน้ำหมัก ที่เอามาหดผัก ตอนนี้มันก็ยังบ่ทันได้มีแมลงมีหยังมารบกวนมันเนาะ คงจะเป็นเพราะว่า ไอ้ ผักสวนเรามันใหม่หรือเปล่า เนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยงามค่ะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าสวนผู้อื่นงามขนาดไหนแต่ ภูมิใจสวนเจ้าของนั่นแหละ คือปลูกเองเราก็เก็บกินเองเนาะ เอ่อน้ำหมักของวราพรก็ มีแต่ผลไม้โอ้โทษทีมีผลไม้ ผักเศษผักเศษผลไม้ที่วราพร อั่นหมักใส่กับน้ำตาลไว้นั่นแหละพี่น้อง เอาเอาผสมแล้วก็เอาน้ำตาลโรยไว้บ่ให้มันเน่านั่นแหมจ้ะบ่ให้มันกลิ่นเหม็นนั่นแหมวราพรก็เอามาผสมน้ำ บ่เอาผสมหลาย จักหน้อยจักหน้อยหนึ่งผสมน้ำใน อ่าบัวรดน้ำนะ ก็หัวก็หดไปได้แค่สองครั้งเองพี่น้องค่ะ แล้วทีนี้ก็ ที่ผสมเอาน้ำหมักนั่นนะ นอกนั้นก็เป็นน้ำเปล่าๆค่ะทุกคน ก็เป็นน้ำเปล่าๆที่วราพรหดนี่บักแตงนี่ก็สิได้เก็บอีกแล้วค่ะ ไอ้ แล้วก็ดินก็คือเป็นดินที่วราพรปรุงเองนั่นแหละดินก็มี ผลผักผลไม้เหมือนเดิม อ่า ที่ที่เฮ็ดไว้ เอาหมักใส่กับ อุ้ยแต่บ่ ไว้อึบได้แล้ว อันนี้มันเป็นดอกก็สิตัดมันตัวเสร็จละ เอาโอ้ยมันตัดไปแล้วเทียนึงตัวนี้บ่ได้ ไม่ต้องตัดแล้วงั้นตัวนี้ ตัดไปแล้วครั้งหนึ่ง ให้มันใหญ่ ไอ้ ดินซื้อดินถุงมาผสมกับดิน นี่มักแตงอีกลูกหนึ่ง ผสมกับดินนั้นธรรมดาอยู่บ้าน แล้วก็ ที่วราพรคนผสมนั่นแหละ แล้วก็ ผักผลไม้ซุมที่กินนั่นแหละ ที่หมักไว้พี่น้องค่ะ เอามาผสมมัน ก็คือความงามมันก็ คือ เป็นที่พึ่งพอใจ ผักผักที่เราปลูกนะ <laughs> เป็นที่พึงพอใจผักที่เราปลูกสรุป คิดว่า อันนี้คงจะเป็นฟักทอง คิดว่าวันนั้นคิดผิดเป็นยอดขึ้นมาแล้วแม่พี่น้องค่ะนี่ นี่ ยอดมันเริ่มขึ้นมาแล้วคงจะเป็นฟักทองนั่นแหละทุกคน ไม่ไม่ใช่กุกเช็ดหรอกวราพรก็สงสัยเลยว่าทำไมมันจะมีกุกเช็ดเพราะว่า เฮาคือบ่ได้กินบ่มีกินหมากกุกเช็ด เอ้ยได้บักแตงแล้วสองลูกวันนี้ ค่ะ เอาเท่านี้ที่เหลือก็เอาไว้เนาะเอา ไอ้ แมงลัก อันนี้เพิ่นก็บ่เก็บเดี๋ยวเก็บเอาก่อน เพราะว่า อันนี้มันขึ้นแล้วเดี๋ยววราพรจะเด็ดมัน นะเพราะ เอ้า เอากรรไกรมากก็ว่ากันนะไก่เด็ดเนาะเออเอานี่เด็ดได้อยู่ นี่ค่ะ เออผักอีตู อืม เด็ดออก ค่ะ อืมเสียง เสียงระฆัง ทีนี้ก็จะมาเก็บแมงลักค่ะทุกคนเดี๋ยว วราพรนั่งถ่ายคลิปอยู่ฝรั่งเห็น ส่องหน้าต่างมาเห็นก็สิขำมาพี่น้อง ว่านั่งถ่ายคลิปอยู่ ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปใส่แกงไอ้ แกงเขียวหวาน เพราะยอดนี้ยังไม่ตัด น้องใหม่เขาไม่มาเก็บเขาเพราะเก็บยังไงก็ไม่ตัดมัน เราก็อยากให้มันแตกก็ต้องตัดมันสิ เนี่ย มาเก็บเอาแต่ใบมันนะ เฮ้ย ก็บ่ตัดให้แน่ มันสิได้แตก นี่ นี่ เอาเท่านี้นะทุกคน วันนี้เราก็ได้ผัก มีโหระพา มีผักอีตู มีบักแตง <laughs> ฝันว่าเล่นเฮียนหน่อย <laughs> นั่นแหละพี่น้องค่ะ เออ ส่วนเบิ่งดูนี่สะระแหน่งามคักงามแหน่อยากกินลาบ ผู้ใดอยากกินลาบ มาเอาเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดลาบปูลาบปลา <laughs> นั่นแหละก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน มันจะยาวไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ